ครับสวัสดีครับรักสมุนไพรก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มารับชมสมุนไพรบุกนะครับ บุกก็เป็นพืชหัวอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นพืชที่ทางเกษตรกรนะครับ มาปลูกสร้างรายได้นะครับ บางบริษัทซื้อกิโลกรัมละหลายบาทนะครับ บุกก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีประโยชน์และสรรพคุณทางยาที่มากมายนะครับ ช่วยควบคุมน้ำตาลนะครับ ลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ ป้องกันโรคเบาหวานนะฮะ และก็ยังช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะบุกมีสารโกโคเมแนนนะครับ ที่ช่วยควบคุมน้ำหนักนะครับ แล้วก็ยังช่วยทำให้เราอิ่มไวอิ่มนานอิ่มเร็วนะครับทำให้เบื่ออาหารนะครับ คนที่ มีความอ้วนอยู่แล้วนะครับ ถ้าทานผงบุกไปก็จะทำให้ไม่ให้เราหิวบ่อยหิวไวนะครับ บุกก็นำสกัดเป็นผงวุ้นนะครับ ช่วยเพิ่มพลังงานนะครับ และก็ยังช่วยขัดขวางนะครับ น้ำตาลในเลือดนะครับ ป้องกัน ไตรกลีเซอไรด์นะครับ แล้วก็ยังช่วยลดคอเลสเตอรอลนะครับ ที่จะเข้าสู่กระแสเลือดของเราได้ดีมากเลยนะครับ บุกก็เป็นผลิตภัณฑ์อาหารอีกชนิดหนึ่งนะที่หลายบริษัทนะครับนำไป สกัดนะครับ เป็น ผงนะครับหรือทำสกัดเป็น ยารักษาโรคต่างๆ ได้นะครับ บุกก็มีสรรพคุณทางยาที่มากมายนะฮะวิธีการปลูกก็ปลูกในที่ร่มนะครับ ปลูกตามป่ามะม่วงนะครับ ป่ากล้วยนะฮะบุก ไร่หนึ่งก็ปลูกได้ประมาณ เป็นหมื่นหัวนะครับ หัวละประมาณ 10 กิโลก็มีหัวนี้ก็ประมาณ 5 กิโลนะครับ 5 กิโลนี่กิโลกรัมก็หลายบาทนะครับ ตัวนี้เราก็มีเมล็ดพันธุ์ที่ นำไปปลูกเข้าลงแปลงได้นะครับเนี่ยเมล็ดพันธุ์ของบุกครับ ถ้าหัวที่ลักษณะงามนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็กิโลกรัมละหลายบาท ส่วนถ้าที่เป็นลักษณะที่เป็นรูอย่างนี้ครับกิโลกรัมก็จะถูกลงมานะฮะ ผงบุกแห้งนะครับ กิโลกรัมก็ หลักร้อยนะครับหลักร้อยบาทนะ100 บาทขึ้นไปนะครับ ถ้าใครปลูกผงบุก ถ้าใครปลูกหัวบุกก็สามารถนำไปขายบางบริษัทได้นะครับ หัวบุก ประโยชน์ของเขาช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ป้องกันมะเร็งลำไส้นะครับ แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักนะครับปลูกเนี่ย หัวหนึ่งก็ปลูกได้ประมาณ 2 ปีก็ขายได้นะครับ บางที่บางพื้นที่เกษตรกรก็นำไปปลูกกันนะครับ ส่วนบางพื้นที่นะฮะ ก็ ไม่มีให้เห็นแล้วนะครับ เพราะเขาขึ้นตามเขาขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับ หัวหนึ่งก็ปลูกได้ประมาณ 1 ปีถึง 5 ปีนะครับ หัวจะมีขนาดใหญ่นะฮะ บางพื้นที่หัวใหญ่มากก็ประมาณ 10 โลก็มีนะครับบุกก็หามาปลูกกันได้นะครับ ช่วยลดน้ำหนัก ลดไขมันในเลือดนะครับ ป้องกันมะเร็งลำไส้นะครับ แล้วก็ยังช่วยลดการ หิวนะครับ คนที่ชอบกินอาหารเยอะนะครับ ก็จะ ได้ทานผงบุกแล้วก็จะลดปริมาณการทานลงมานะครับ เพราะว่าบุกนี้มีสารที่ทำให้เราอิ่มไวนะครับ แล้วก็หิวช้านะครับเนี่ย มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเรานะครับ ปลูกก็ปลูกในที่ร่มนะครับ อย่าปลูกในที่แจ้ง ถ้าปลูกในที่แจ้งก็จะตายนะครับ ส่วนการเกิดหรือการเกิดหน่อของบุกนะครับ เขาจะเกิดช่วงหน้าฝนนะครับ พอมีเมล็ดพันธุ์เราก็สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ของเขานะครับ ไปปลูกต่อได้นะครับ ส่วนไผ่บุกนะฮะโอเคครับ สวัสดีครับ